กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้เรามาถ่ายกันดึกหน่อย 2 ทุ่มกว่านะครับก็ เพิ่งได้แบตเตอรี่ GoPro ตัวใหม่มาก็เลย อยากจะเอาออกมาคุยแต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องแบต GoPro หรอกเนาะโอเคครับก็ หลายท่าน อาจจะทราบแล้วนะครับว่า ตัวผมเองได้เปลี่ยนมาใช้รถ Forza 350 Gen เนี้ย น่าจะ Gen 3 ป่ะ อยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วตอนนี้รถก็อยู่ 130,000 โลแล้ววิ่งหนักมากนะครับผม อันนี้บอกเลยแล้วกันหลายท่านอาจจะยังไม่ได้ทราบว่า ทำไมตัวผมถึง มาใช้เจ้านี่นะครับ Forza 3 หูทั้งที่ ตอนแรก ผมใช้เจ้านี่ CB 500F ปี 18 นะครับ ก็ หลักๆเลยเนาะ พวกหลายคนในกลุ่มเริ่มเฟดตัวออกกันบางคนก็เริ่มไปใช้ชีวิตบางคนก็เริ่มขายรถกันแล้ว นะครับผมสองเลยตัวผมเอง นะครับ มี เจ้าตัวเล็ก ด้วยนะครับก็เลย คิดในใจว่า เราเปลี่ยนรถดีกว่าเพื่ออะไรที่เหมาะสมจะได้ไม่ต้องซิ่งมากนะครับซึ่ง ถามว่าเรากลับมาเจ้าคันนี้เราซิ่งไหมก็ยังซิ่งอยู่ นะครับและเท่าที่หลายๆท่านเห็นในสตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ยเราก็ยังบิดมิดไมล์อยู่นะครับจมไมล์เลยนะครับแต่เอาจริงๆนะครับ ปัจจัยอย่างที่บอกมีลูกแล้วเนาะแล้วก็เพื่อนๆหลายคนเริ่ม เฟดกันไปบางคนขายรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทริปเริ่มไม่ค่อยได้ไปแล้วทุกคนจะสังเกตได้ว่า ช่องผมเองเนี่ย ไม่ค่อยได้ลงคลิปเกี่ยวกับไปทริปเลยถูกปะ น้อยมาก ทริปล่าสุดที่จัดกันเองเลยอ่ะก็จะเป็นทริปไปแค่ เพชรบุรีกินข้าวล่าสุดถูกไหมแล้วก็ทริปยิบย่อยบางคลิปบางทริปผมก็ ไปเล็กๆน้อยๆล่าสุดเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูไปกับน้องๆแค่ หลังดอนเมืองเองอะเส้นปทุมเลียบคลองเองแค่นั้นจริงๆครับเพราะว่า ผมเริ่ม เดินทางน้อยมากแล้วก็ จัดทริปในกลุ่มน้อยมากวันนี้เราจะขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็จะคุยกันไปนะครับท่านบางท่านอาจจะ อยากดูภาพที่ผมขึ้นให้ก็เปิดดูไปบางท่านอยากจะแค่ฟังเสียงอย่างเดียวก็ได้นะครับใครใช้ YouTube Premium ก็ กดปิดหน้าจอฟังเสียงอย่างเดียวได้เลยนะครับ ก็เนี่ยแหละก็ปัจจัยหลักก็อยู่ประมาณนี้ในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตนะครับอย่างความเร็วของเจ้าตัวนี้เนี่ย CB 500F ปี 18 ผมบอกตรงๆนะ ความเร็วสุทธิที่ผมทำตลอดในการใช้ชีวิตประจำวันแล้วกัน ไม่ใช่แบบ อัด top speed นะ เพราะว่า top speed เราก็ทำมาแล้วเนาะ188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเจ้า 500F speed ปกติเวลาขับรถเดินทางทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจังหวะมันได้ ผมบอกเลยเจ้านี่ผมขับอยู่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบว่า top สุดเลยนะ เจ้า 500F เนี่ย แต่ พอกลับมาเป็น Forza ตัวนี้ นะครับ ผมไม่ได้แต่งชุดข้างเลยเลย ผมเปลี่ยนแค่ท่ออย่างเดียว แล้วก็ ไม่ได้ทำท่อดังด้วย หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้คนที่อยู่ใกล้เคียงผมจะรู้ว่าผมไม่ได้ทำท่อดังอยู่แล้ว ไม่ชอบท่อดัง คันนี้เมื่อก่อนอ่ะ ผมจะขับอยู่ประมาณ 140 เพราะว่าคันเก่า 160 ใช่ไหม คันนี้ 140 แต่ก็มีจมไมล์บ้างในบางโอกาสเนาะเราก็ขับแบบ 160 กว่าๆน่าจะประมาณถ้าจมไมล์มาประมาณ100เท่าไหร่ทุกคน ประมาณ 160 นิดๆเนาะโดยประมาณเนาะผมก็ มองไม่ค่อยเห็นแต่เหมือนมันเหมือนจมไมล์แล้วเจอแท่งเสาอะ ถ้าคันนี้ standard ส่วนใหญ่อะผมจะขับเร็วสุดอยู่ที่ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ เหมือนอายุมากขึ้นเปล่าไม่รู้ ทุกวันนี้ผมเริ่ม ขับเจ้าเนี่ย 100 120 โดยประมาณบางที feeling ผมได้ผมขับอยู่แค่ 80เนี่ยอย่างตอนเนี้ยโล่งๆปิดแล้วเนี่ยโดยประมาณเนี้ยอ่ะท่านดูเนี่ย80 100แค่เนี้ยเดี๋ยวนี้ผมขับอยู่แค่นี้จริง ๆ นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆบางคนแต่อาจจะไม่ใช่ในกลุ่มตัวเองนะ เป็นกลุ่ม พรรคพวกที่รู้จักอะไรเงี้ยก็ เริ่มมีอุบัติเหตุเสียชีวิตกันหลายท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นิดนึงขับรถอย่าประมาทเนอะถึงเราไม่ประมาทคนอื่นก็ประมาทนะฮะหลายท่านดูใน Facebook ผมเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไปล่าสุดก็คือ เอาเจ้ารถแอร์ล็อกคันเก่าเราเนี่ยไปสอยตูดเขาแม่งประเด็นคือ รถเพิ่งเอากลับมาจากพะเยาเนาะแล้วเขาไม่ได้ทำประกันไว้เราซวยเลยเราต้องมานั่งจ่ายให้คู่กรณีเป็นแบบผ่อนนะครับ 15,000 บาทเนี่ยค่าเสียหายทั้งหมดผมก็ต้องผ่อนเดือนละ 1,500 ให้กับเขาคุยกัน10 เดือนประมาณนั้นนะครับ ก็ บอกตามตรงนะจากคนที่ขับรถใหญ่มาซึ่ง เจ้าตัว 500F ปี 18 ของผมเนี่ยมันก็จะมี เบรก ABS ล้อหน้าหลังแต่ไม่มี traction control แต่ผมรู้สึกว่าการที่ผมขับรถใหญ่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วใช้คำว่ากลับมาใช้รถเล็ก โอ้ยิ่งใช้รถเล็กมากเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองเท่านั้นนะ ในความรู้สึกนะ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม อย่างเจ้าคันนี้ Forza 350 น่ะ เขามีทุกอย่างเลยนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเห็นปะเห็นเจ้าเหลืองเหลืองปะ traction control เปิดปิดได้นะครับ ความปลอดภัยเรามีแล้วมี traction control engine brake นิดๆ รถทุกคันมี engine brake แน่นอน มี ABS หน้าหลัง โอเค เพราะฉะนั้นอย่างน้อยมันก็ยังมีstandard ของความปลอดภัยในรถมอไซค์มาให้เหมือนเจ้าตัว CB 500F แล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองอย่างคันนี้ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณนี้มันจะอยู่ที่ 30.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ประหยัดระดับหนึ่งแต่เราต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ รถออโต้กับรถเกียร์ อัตราการกินน้ำมันต่างกันอยู่นะ คันนี้อัตราการกินน้ำมันเท่ากับตอนผมขับ CB 500F เลยนะ เท่ากับว่าเติมน้ำมันวิ่งทุกวันเนี่ย5วัน 7 วัน เติมน้ำมัน 1 อาทิตย์ 2 ครั้งถึง 3 ครั้งโดยประมาณไม่ต่างเลยจาก 500F ที่เป็น 2 สูบเลย แต่เจ้านี้สูบเดียว อย่างว่ามันรถออโต้เนอะแล้วก็เรื่องการดูแล อันนี้ผมขอเข้าเรื่องใหญ่เลยละกันเรื่องการดูแล เพราะว่าเรื่องการดูแลเนี่ย มันอยู่กับเราตลอดชีวิตกับรถคันที่เรายังใช้อยู่มันถ้าเรายังใช้เขาอยู่มันก็ยังอยู่กับเราไปเรื่อยๆเนาะในการ service ผมบอกเลยนะคันนี้ service นะ ชุดข้างนะ หรือว่าชุดขับเคลื่อนเนี่ย ชุดขับเคลื่อนด้านหน้าก็คือเม็ดชามเนาะอันเนี้ยไม่กี่บาท ถ้าเราไปบางที่ก็1,800บางที่ก็2,500แล้วแต่ว่าเราจะไปที่ไหนพวกชามกับเม็ด สายพานชุดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ1,200ถึง1,400ถ้าเป็นของศูนย์ แต่ถ้าเป็นของข้างนอก แล้วแต่ว่าคุณอยากจะไปซื้อยี่ห้ออะไร แต่ผมไม่เคยใช้ข้างนอกเลย แต่สิ่งที่ผมโดนมาแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู ชุดขับหลังที่มันมีชุดคลัตช์อยู่อ่ะ คุณของผมใช้จนแบบจระบีหมดอ่ะ อันนี้ผมต้องเรียนให้ทราบนิดนึงว่าผมไม่ทราบแล้วก็ไม่ได้รับการแนะนำมาบางอย่างก็คือในการดูแลชุดข้างว่าต้องดูแลกี่กิโลเมตรถึงจะเปิดชุดข้างมาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า บางทีผมไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนสายพาน จะบอกว่าร้านบางร้านไม่ได้เติมจระบี ชุดขับเคลื่อนหลังให้ผมนะ ก็คือที่มันมีพวกชุดคลัตช์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้ทำให้ผมด้วยบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นการล้างชุดข้างโคตรสำคัญผมโดนมาแล้ว โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนคลัตช์นะ เปลี่ยนแค่ชุดทั้งหมดอะผมโดนไปเกือบ7,000ทุกคน7,000นะสำหรับผมอะผมใช้บิ๊กไบค์อะโซ่สเตอร์อะคุณโซ่สเตอร์ชุดหนึ่งผมใช้อ่ะสูงสุดอ่ะ DID หรือว่า RK อ่ะ 4,600 ต่อชุดคุณคิดดู แล้ว service ผม service ใหญ่ของเจ้า Big Bike อ่ะก็พวกแบบ ตั้งวาล์วเนาะ service ใหญ่อะ อยู่ประมาณ 4,600 คุณ กลับกลายเป็นว่า Big Bike การ service แม่งถูกกว่าชุดข้างการดูแลถูกกว่าเฉยเลย <coughs> เราก็ต้องยอมป่ะเพราะว่า รถโซ่กับรถออโต้การดูแลต่างกันมากแต่ผมบอกเลยว่าการนั่งรถออโต้เนี่ย ดูแลเยอะแล้วก็ดูแลยากระดับหนึ่งเพราะว่าชุดข้างมันมีฝาปิดเนาะเราดูแล จะเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกบ่อยๆเพื่อมาดูแลทำความสะอาดลงน้ำยาลงจาระบีมันก็ใช้เรื่องป่ะถูกไหมถ้าบางบ้านมีอุปกรณ์ก็ดีไปอย่างบ้านเราไม่ได้มีอุปกรณ์ขนาดนั้นมันก็ต้อง ไปร้านให้เขาล้างให้อะไรเงี้ยนะครับ การดูแลต่างกันเยอะมาก การ service ต่างกัน ไหมผมว่าใกล้เคียงกับ CB 500F อันนี้ผมขอบอกตรงๆว่า กลับไปข้อเมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าการขับรถเล็กลงอ่ะทำให้ผมรู้สึกการขับขี่ปลอดภัยน้อยลงเช่นกันผมไปขับตัว Aerox ตัวเก่าของผมจนเกิดอุบัติเหตุเพราะว่า รถข้างหน้าเหมือนเขาเบรกอ่ะเบรกกระทันหันแล้วผมเอาไม่อยู่เพราะอะไรเพราะแม่งไม่มีระบบเบรก ABS ให้ผมใช้ ผมก็เลยรู้สึกว่าอ้าวกูเบรกไม่ทันและล้อล็อกอะไรเงี้ยดีผมไม่ล้มนะครับรถเกือบตะแคงหน่อยๆแต่ตัวผมยังยืนอยู่บนพื้นได้เนาะ อ่ะขอ กลับมาเรื่องเดิมเรื่องรถอันนี้ผมบอกตรงๆการดูแลยากมากซึ่งตอนนี้ ในความคิดผมนะครับ จะบอกเลยว่าภาระตอนนี้เยอะมากอยากกลับไปใช้บิ๊กไบค์เหมือนเดิมแล้ว แต่ไม่ใช่เราจะขายคันนี้นะอันนี้บอกไว้ก่อนส่วนตัวผมอ่ะผมมองรถคันนี้ดูดิคุณดูนี่ดิเห็นปะ ชิวไฟฟ้า เปิดปิดเองได้ด้วยมือเดียวนิ้วโป้งเดียวโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือไปดึงขึ้นดึงลง มันคือรถ touring ใต้เบาะเยอะไม่ต้องใส่ปี๊บ บรรจุของบรรทุกของได้ดีเวลาผมไปขับไปต่างจังหวัดบางแสนหรือว่า ไปที่ไกลๆแล้วเราคิดว่าเราต้องมีของฝากอ่ะ ผมจะเคลียร์ใต้เบาะให้โล่งเลยให้เหลือแบบของสำคัญอ่ะ เอกสารรถชุดกันฝน สายพานผมมีสายพานสำรองไว้ด้วย มีสายพานอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละ ผมก็เลยแบบ เคลียร์ใต้เบาะได้โดยไม่ต้องซื้อปี๊บเพราะว่ามันคือรถ touring ตอนนี้ผมคิดว่าอยากจะกลับไปเจ้า500เหมือนเดิมแต่ตอนแรกผมเล่นเจ้านี่เนาะ 500F ผมก็เลยมองว่า ไม่เอาดีกว่า อยากไปเล่น 500R บ้างอยากไปสปอร์ตบ้างทำไมถึงว่าอยากไปสปอร์ตเพราะว่า เราแค่มองว่าเรายังใช้เจ้า Forza เป็นรถชีวิตประจำวันใช้ทำงาน ใช้ออกเดินทางไกลๆใช้คำว่าไกลๆนะเดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ซื้อของแบกของได้อยู่ก็เลยไม่อยากปล่อยน้องแต่จะซื้อรถเพิ่มผมก็เลยมองว่าถ้าผมมีเงินระดับหนึ่ง ผมอาจจะไปซื้อเจ้า CBR 500R แต่ถามว่าทำไมเราไม่กลับไปเจ้า Naked ก็คือตอนนี้เป็น 500 Hornet ก็เพราะว่า เบื่อแล้ว แล้วก็เสียงลมด้วยอะไรด้วยที่มันเข้าทั้งที่มีชิลเติมชิลไปนิดนึงอะเนาะมันก็มีเสียงลมเข้าเยอะมากอะไรเงี้ยก็ หมวกบางใบที่ผมใช้อะลำโพงเขาไม่ได้ดีเท่า Vimoto Vimoto ไม่ได้มาสปอนเซอร์ผมนะ แต่ผมบอกว่าถ้า Vimoto ได้ยินมาสปอนเซอร์ได้นะ เพราะผมใช้ Vimoto มาตลอดเสียงดังมากลำโพงเขาว่าผมชอบ นะครับ แต่ถ้าใครถามว่าเอ้ยทำไมไม่ไปแบบ touring อ่ะ เพราะว่าน้องในวงอ่ะที่เป็นมือกีตาร์ร้องอ่ะเขาใช้ Versys อยู่น้องบอกทำไมพี่ไม่ไป touring เลยมือ Versys มือสองก็ได้ ถ้าผมไป Versys หรือผมไป NX 500 มันเป็น touring ถูกปะเนี่ยผมมีคันนี้แล้ว ผมถือว่าเจ้าเนี่ยรถทุกคันอ่ะเป็น touring ได้หมดเวฟแม่งยังเป็น touring แต่สำหรับเจ้าเนี่ย ดูดิ ดูชิวดิ แม่งคือ sport touring ขนาดแท้ sport touring auto อ่ะ ถ้าเทียบกันแม่งก็ตอนนี้คืออะไรอ่ะ Forza 750 ใช่ป่ะ แล้วก็ ตัว1,100 เออ นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่แบบ touring สำหรับผมแล้ว ผมไม่จำเป็นต้องไปเล่นรถ touring เช่น Versys 650 หรือว่า NX 500 ผมขอแค่มีเจ้านี่ตัวเดียว เป็น touring สำหรับผมแล้ว แต่ถ้าผมไปตอนนี้ผมแค่มองว่า ถ้าไม่ไปเจ้า CB 500 R ถูกว่า CBR 500R เพื่ออะไร เพราะว่าผมมองแค่ว่าเป็นรถแบบเอาออกมาใช้ยามค่ำคืนอ่ะ ไปเล่นดนตรี ไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ ชิลๆขับชิลในเมืองกินขนมหวานกินนม อะไรประมาณนี้ ถือว่าเป็นรถ ขับชิลซื้อมาเพื่อขับชิลอะ ไปทำงานดนตรีบ้างปะปลายตอนกลางคืน ถ้าไม่ใช่หน้าฝนนะช่วงนี้หน้าฝนรถไม่ได้ล้างเลยนะครับ ประมาณนั้นแต่ถ้า เอารถสุดสุดจริง ๆ นะสำหรับผมอะตอนนี้ผมมองรถตัวจบเครื่องทน แน่นอนเครื่องทนตระกูล 500 ของ Honda แม่งโคตรทนเลย ทนมาก รุ่นน้องผมอะ ไอ้ไม้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูน้องไม้อะ ใช้ CBR 500R เจนแรกอะผม ไม่รู้ข้อมูลผิดถูกอะไรต้องขออภัย ปี 13 ป่ะ เจนนั้นเลย ยังใช้อยู่ทุกวันนี้สุดมากเครื่องเหนียวมากบอกตรงๆ แล้วก็ถ้าเป็นตัวจบ ผมบอกตรงนะ ตัวจบผมแม่งเสือกไม่ไปตัวพันเฉยเลย อันนี้บอกตรงๆ ตัวจบของผมเนี่ย ผมจบอยู่ที่ตัว เจ้า MT-07 <coughs> ซึ่งตอนนี้จะมี gen ใหม่ออกมาแล้วใกล้แล้วใกล้คลอดแล้ว gen เก่าก็โปรโมชั่น gift voucher 61,000 บาทปะ หรือว่า 61,500 นี่แหละ แล้วก็พอ 4,800 โดยประมาณ แต่มือสองบางเจ้าผ่อนแพงกว่ามือหนึ่งอีกเด้อแต่อย่างน้อยคุณก็ได้ของแต่งมาแล้วอ่ะ บางเจ้า 4,800 บางเจ้า 4,900 ก็มีนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ MT-07 มือสองผ่อนราคานี้มีนะครับ บอกไว้ก่อน นั่นแหละผมก็เลยมองว่า ถ้าจบถ้าได้ CBR 500R ก็ดี แต่ถ้าไป MT-07 ก็ดี ใส่ชิวเอาซิลสูงระดับหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ อาจพูดไม่ค่อยชัดพอดีนวมของหมวกกันน็อกมันบีบแก้มแน่นมากเลยดังนั้นใส่มานานแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เหตุผลเลยนี่อย่างที่บอกนะครับ ตามยุคตามสมัยครับ ตอนนี้ Big Scooter มาแรง Forza 750 ตอนนี้ขายดิบขายดีบรรลัยเลยผมบอกตรงๆ ขายดีมาก มากแบบมากจริง ๆ อ่ะ จนแบบ จะผลิตกันไม่ทันแล้วมั้งผมว่านะ โดยประมาณนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเหตุผลของการที่ผมมาเล่น Forza 750 main หลักก็คือกลุ่ม เลยตัวกลุ่มหลายคนเปลี่ยนรถขายรถ <coughs> upsize แต่ตัวผมเองมีตัวเล็กเนาะก็เลย ต้องเปลี่ยน แต่ถามว่าใจจริงนี่แหละ บอกเลยใจจริงผมอยากกลับไปขับบิ๊กไบค์มาก <laughs> เน้นเลย อยากซื้อแต่ตอนนี้ภาระเยอะมากๆจริงๆครับทุกคนบางเดือนหมุนเงินไม่ทันอันนี้บอกตามตรงนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงตอนนี้กับการขับรถแล้วก็ภาระค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นบิ๊กไบค์มันคือ ของเล่นของผู้ชายหรือของผู้หญิงที่ชอบอ่ะ มันคือเอามาเพื่อเสียตังค์อ่ะ ไหนคุณจะเสียค่าต่อให้คุณเป็นเงินสด คุณเสียเงินซื้อมาแล้ว เสียเงินเติมน้ำมัน เสียเงิน service ตลอดระยะที่เรามีมันอยู่ตลอดไป นั่นแหละ มันคือมีแต่เสีย แต่ถ้าถามว่า สำหรับเจ้าตัว CB 500F ที่ผมมีอยู่นะครับ หรือที่เอามา turn เป็นเจ้า Forza เนี่ย ผมบอกตามตรง ผมใช้เขามาประมาณ 3-4 ปี คุ้มมาก ๆ แล้ว คุ้มมาก ๆ แล้วกับการมีเขาแล้วก็ หาเงินได้จากเขา ผมว่าผมคุ้มกับเขามาก ๆ แล้วอะแต่งไปก็ เยอะแล้วก็ รถ201,000เนาะเราแต่งไปก็น่าจะมี เกือบเกือบ250,000แล้ว โดยประมาณรวมราคาค่ารถเนี่ย มันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมาหารายได้จากรถคันนี้เยอะมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าผมซื้อรถคันใหม่ ผมก็อาจจะต้องหารายได้จากเขาได้เยอะเช่นกัน ผมต้องปลดภาระอะไรหลายๆอย่างก่อนเพื่อที่จะซื้อคันใหม่อ่ะเอาใจช่วยผมละกันนะครับทุกคนเพื่อที่ผมจะได้มี CBR 500R คันใหม่หรือ MT-07 คันใหม่ในเร็วๆนี้ก็ขอให้ทุกคนช่วย support ผมละกันนะครับ หรือว่าจะ donate ก็ได้เดี๋ยวผมทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้นะครับ แล้วก็ รบกวนกดติดตามกด Subscribe ช่องผมกันเยอะๆนะครับ ถ้าแชร์ได้คลิปไหนท่านชอบเรื่องอาหาร หรือเรื่องการรีวิวสินค้ากับลูกค้าต่างๆ ก็แชร์กันได้นะครับ ผมอย่างน้อยคุณจะเป็น ผู้มีพระคุณและผู้สนับสนุนคนหนึ่งที่ทำให้ผมมีบิ๊กไบค์ คันใหม่ในเร็วๆนี้ละกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับฟังรับชมนะครับ หากใครกำลังมองหารถอยู่ หรือว่ามีความฝัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่ ก็ดูและฟังคลิปผมเป็นตัวอย่างละกันว่า ทำไมเราถึงมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตต่างๆ นานาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หลายท่านคงเห็นว่ารถเก๋งผมอะเปลี่ยนจาก MG3 เป็น Veloz รถ7ที่นั่งไปแล้วเด้อ เพราะว่ามัน7ที่นั่งไงมันทำอะไรได้เยอะแยะเลยบอกตรงๆนะครับ ไปแล้วสำหรับวันนี้ ไม่มีลูกค้าเข้าช่องเด้อวันนี้เด้อ และยังมีลูกค้าเก่าๆอยู่ก็ขอขอบคุณลูกค้าเก่าๆด้วย กลับมากันด้วยนะครับ ลูกค้าเก่าๆครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดี